มีแม่นไผเคยกินบ่จ้ะพี่น้องตำยอดบักพร้าวจ้า มื้อนี้สิมาตำยอดบักพร้าวซั่วใส่ข้าวปุ้นใส่กุ้งสดใส่แซลมอนแซ่บๆปันพี่น้องกินจ้า มาเบิ่งขั้นตอนวิธีการทำกันเลย ก่อนอื่นเพื่อนสาวเราก็หั่นปูอัดก่อนนะคะ แล้วก็เอายอดมะพร้าวไปล้างน้ำนิดหน่อย ซื้อมาแต่ตลาดจ้ะพี่น้อง ยอดมะพร้าวถุงนี้สามสิบบาทนะคะ ไผยังบ่เคยตำลองตำเบิ่งเด้อจ้า มันจะหวานๆหอมๆนะคะ อันนี้ก็หากก็เคยกินตอนมาอยู่กรุงเทพนี่คือกันที่หมู่ตำปันกินจ้า ตำกินเทื่อแรกก็ติดใจเลยจ้ะหญิง ไม่มีกลิ่นอะไรนะคะ มันสิบ่ขิวบ่หยังได้ยิน มันสิหอมๆแบบหอมบักพร้าวนะจ๊ะ ยิ่งถ้าเป็นยอดของบักพร้าวน้ำหอมนะ มันยิ่งจะหอมจ้ะ เอามาตำแล้วก็จะออกรสชาติหวานๆนะคะ มื้อนี้ได้กุ้งสดมาร้อยหนึ่งนะคะ จะทำเป็นกุ้งสดแล้วก็กุ้งสุกนะจ๊ะ ใส่ปนเปกันไปเนาะจ้า เป็นตำแบบว่าทะเลรวมยั่วๆไปเลย มีมะกอกใส่น้ำจ้ามื้อนี้ มะกอกมะเขือเทศหั่นลงไปเนาะค่ะ เฮาตำบักเผ็ดแล้วๆนะจ๊ะ มะเขือเทศนี่ใส่หลายๆแฮ่งแซ่บเด้อจ้ะ มะเขือเทศจะเพิ่มความนัวนะคะ แล้วก็มะเขือเทศน้อยอันนี้ก็สิเพิ่มความเปรี้ยวจ้า น้ำปลาร้าวันนี้เราก็จะใส่แบบจุกๆเลย ตำครกใหญ่อยู่ที่หญิง แต่ว่าหญิงเปิ้นนางสิตำแบบออเดิร์ฟก่อน ตำครกน้อยๆก่อน แล้วจังเอาไปโคเลในกะละมังเนาะจ้ะ เพราะว่าครกมันบ่พอแม่หญิง กะละมังอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ถึงจะเอาครอบครัวเราอยู่ <laughs> ยวกยวกโคเลโคเลเนาะค่ะ ตำบักหุ่งไผมักแบบใดก็ใส่แบบนั้นนะคะ มีอยู่คลิปวิดีโอนึงนะ ฉันตำหลวงพระบางหรือตำอะไรนี่แหละ แล้วฉันก็บอกว่าลองใส่ต้นหอมลงไปเบิ่งเด้อจ้า ใส่ต้นหอมลงไปในตำบักหุ่งนะ แซ่บแซ่บเพิ่มความนัว ก็มีคอมเมนต์คอมเมนต์นึงเนาะค่ะ เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ว่าตำหลวงพระบางสิได้สิเห็นใส่ต้นหอมบ่เคยมีดอกเพิ่นว่า หญิงฉันก็บ่ได้ว่าว่าต้องใส่เนาะจ้ะ ฉันก็แค่แนะนำ ก็คือการทำอาหารนะมันไม่มีผิดมีถูกหรอก ใครมักแบบใดก็ใส่แบบนั้น ไผบ่มักก็บ่ใส่แค่นั้นแหละเนาะจ้า อย่าสิมาว่านั่นว่านี่ให้กันเถาะ ตำยอดบักพร้าวของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เป็นยังไงบ้างคะ หน้าตาสีสันน่ารับประทานบ่ เทโคเลโคเลใส่กะละมัง แล้วก็ยวกเทใส่ผ้าถาดแบบนี้เลย ยอดบักพร้าวอันนี้ซื้อมาจากตลาดบ่รู้ว่ามันเป็นหยังแม่หญิงแช่น้ำล้างจักหน่อยแล้วสีมันก็เป็นสีฟ้าๆแบบนี้ น่าจะแช่น้ำอีหยังบ่โดนหยังสักอย่างนี่แหละค่ะ แต่ก็กินได้เหมือนเดิมนะ เพราะว่ารสชาติมันไม่เพี้ยนนะหญิง พาถาดบากใหญ่แบบโพดโพแบบนี้มากินน้ำกันแซ่บๆจ้ะพี่น้องจ้า กินจุ่มกินซุ้มคือเก่าจ้า มื้อนี้เพื่อนสาวจากทางฝั่งบางนาพุ่นเพิ่นก็มาเล่นนำจ้า ก็เลยพากันนัดกันไปเล่นอยู่บ้านอาหญิงเปิ้นเนาะจ้ะ นัดกันมากินข้าวกินจุ่มกินซุ้มเว้านัวหัวม่วนกันนะคะ เพื่อนฟิล์มเพิ่นก็พาลูกชายเพิ่นมาเล่นนำพวกแอนฟิลพวกแอลลี่นะจ๊ะ เด็กๆปิดเทอมแล้วก็มาจากสกลนครนะคะ มาเล่นมาร่วมโตกันเนาะค่ะ เด็กน้อยเขาก็ได้เล่นได้ม่วนนำกัน พ่อแม่ก็กินจุ่มกินซุ่มกินตำบักหุ่งกันแบบนี้แหละค่ะ ชีวิตบ้านๆของเฮาเนาะค่ะ ถ้าบ่ตำบักหุ่งมันสิกินหยังว่าติซุมนี้ มามาจ้ะพี่น้อง กินจุ่มกินซุ่มนำกันแซ่บๆแบบโพดโพเลยจ้า อันนี้ก็จะเป็นอากุ้งนะคะญาติทั้งฝั่งหญิงเปิ้นเนาะจ้าแล้วก็เป็นครีเอเตอร์มือใหม่คือกันเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากติดตามเพจอากุ้งหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ฝาก เอฟ ซี ไปติดตามเพิ่นนำแหน่เด้อจ้าสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปสร้างรายได้กันหมดครอบครัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้มากินข้าวกินน้ำนำกันแซ่บๆจ้าพาถาดใหญ่ๆแบบโพดโพเลย สุดท้ายนี่ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ ที่ติดตามช่องน้อยๆของเฮาไปแล้วค่ะ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมสวัสดีเด้อจ้า